วัสดีเพื่อนๆ พี่น้องชาวยูทูบเด้อจ้า อิสานในต่างแดนมารายงานตัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาข้างเทิงจักหน่อยหนึ่ง พามาเบิ่งน้ำแข็งแตก น้ำแข็งถล่มนะคะ หิมะ คือว่าแม่น้ำเนาะ น้ำแข็งมันละลาย มันก็แตกกองกันอยู่จั่งซี้นะ เมืองไทยเฮาผู้ลางคนบ่เคยเห็น ข้อยก็เอามาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า ทางพู้นหม่องที่ข้อยถ่ายไปเมื่อวานนี่ ที่ข้อยอยู่น่ะ บ้านพักฮอลิเดย์ย่าข้อย นั่นน่ะ ข้อยยืนถ่ายทางพู้นเนาะ ยืนถ่ายทางพู้นขึ้นมาข้างเทิง แต่มื้อนี้ข้อยขึ้นมาข้างเทิง ถ่ายลงไปข้างล่างให้หมู่เจ้าได้เบิ่งได้เห็นกันเด้อค่ะ ตอนนี้ข้อยยืนอยู่เทิงก้อนน้ำแข็ง บ่กล้าไปทางพู้นหลาย หม่องกลางๆ ย้านน้ำแข็งมันละลายแล้วมันพาข้อยไหลไป <laughs> คันว่าไหลไปแล้วข้อยตก ข้อยล้มอยู่เทิงน้ำแข็งก็โอเคอยู่ คันว่าข้อยตกลงไปใต้น้ำ มันไหลลงไปพู้นเลยข้างล่าง ไหลลงไปอยู่ใต้ก้อนน้ำแข็ง บ่มีหม่องโผล่ขึ้นมาหายใจเนาะค่ะ ตาย <laughs> แม่น้ำอันนี้ข้อยก็มาตกปลาประจำตอนช่วงหน้าร้อนเด้อจ้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นสิมาเฮ็ดสะพานข้ามทางพู้นไปทางพี้ สะพานใหญ่ที่ว่ารถขับข้ามไปได้ นั่นแหละจ้ะ เอามาให้เพื่อนๆ ได้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ฝั่งทางพู้นมันก็เป็นป่าผลไม้ ป่าผลไม้นะคะพี่น้อง ป่าหมากบลูเบอร์รี่ที่คนไทยเฮาเพิ่นพากันมาเก็บดีๆ นะคะ นั่นแหละ ข้อยก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ สวยงาม มานอนเล่นอยู่บ้านพักตากอากาศแม่ย่า ก็เลยได้ถ่ายให้หมู่เจ้าเห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งต้นหมากไม้ ว่างหั้นนี่ข้อยถ่ายลงเฟซเนาะ ผู้ใดติดตามทางเฟซข้อย ผู้ใดสิเข้ามาเป็นหมู่ในเฟซข้อยก็ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง <coughs> ต้นหมากบลูเบอร์รี่ เฮาย่างกลับลงไปทางพุ้น ผู้ใดสิมาเป็นหมู่ข้อยก็ยินดีต้อนรับนะคะ แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวว่าให้ข้อยได้เห็นได้รู้แน่ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดนะคะ บางคนขอข้อยมา บ่มีรูปเนาะ บ่มีรูป บ่มีอิหยังให้เบิ่ง ข้อยก็บ่รู้ว่าไผ เพราะว่าช่วงตอนนี้พวกคนดำมันอาละวาดกัน เห็นเขาลงข่าวว่าคนดำหลอกสาวไทยเนาะค่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ รับผู้หญิงไทยเฮาเด้อจ้ะ มาคุยมาเล่นกันได้ บ่เคยรู้จักกันมาก่อน เฮาก็คุยกันได้เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ <coughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ไปเก็บหมากไม้แล้วพี่น้อง งามดีเนาะ ป่าบ้านเขานี่บ่เป็นตาย้านเด้อค่ะ ป่าบ้านเขาคันว่าเข้าลึกๆ เข้าไปทางขึ้นไปทางเหนือลึกๆไกลๆ ทางพุ้นมันสิมีหมี มีกวาง มีอิหยังซี้ เฮาก็ต้องระวังเอา แต่ป่าแถวนี้บ่มีหมีเด้อจ้ะ มีแต่กระรอกกระแตกระต่าย ข้อยสิให้เบิ่งหมากบลูเบอร์รี่ ผู้ใดเคยเห็นแล้วก็เบิ่งไปม่วนๆเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นก็เบิ่งไปเป็นประสบการณ์เนาะ ผู้ลางคนอยากมาเก็บมาเบิ่ง นี่มันสิเป็นต้นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นต้นเตี้ยติดดินเด้อค่ะ ใบน้อยๆ ยามเฮาสิตักเฮาก็เอา มันสิมีเป็นแขวซี้เนาะ จ้วงขึ้นมาจั่งซี้ จั่งซี้ เป็นตะแกรงตักขึ้น นี่แม่นเบิดพี่น้อง อันนี้หน่วยเก่า อันนี้บลูเบอร์รี่แดงเด้อค่ะ หน่วยเก่าที่ว่ามันฝังอยู่ในอันหิมะ พอได้เห็น หมากบลูเบอร์รี่ดำเด้อค่ะ สิได้เงินดีแหน่จักหน่อย ไป พาย่างเบิ่งธรรมชาติ ป่าบ้านเขาก็มีแต่ต้นสน ต้นอันนี้แหละเต็มไปเบิด ตอนข้อยนั่งเครื่องบินมา มาใหม่ๆเนาะ ข้อยเห็นแต่ต้นป่าอันนี้แหละแหลมขึ้น มาใหม่ๆก็ตื่นเต้นพี่น้อง ตอนนี้อยู่ 5 ปีแล้วก็โอเคแล้ว ปรับสภาพอากาศได้แล้ว ข้อยถ่ายวิดีโอลงเฟซ ว่าหั้นเป็นวิดีโอสดเนาะค่ะพี่น้อง ม่วนดี ข้อย เมื่อก่อนมันเฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนมันลงเฟซบ่ได้เนาะ ข้อยลงวิดีโอหลายเฮ็ดจั่งใดก็บ่จัก แล้วเพิ่นบล็อกวิดีโอข้อยบ่วะ ข้อยก็บ่รู้ ข้อยพยายามลง เอาวิดีโอลงเฟซก็ลงบ่ได้นะพี่น้อง บัดทีนี้เมื่อวานนี้ข้อยลองเอามือไปแตะเบิ่ง มันมีวิดีโอสดขึ้นมา ข้อยก็เลยถ่าย เออ มันถ่ายวิดีโอสดได้ แล้วก็ถ่ายได้โดนพร้อม ครึ่งชั่วโมงกว่าแหมพี่น้อง ม่วนดี ข้อยก็เลยเล่นอยู่หั้นเลย ในเฟซบุ๊กนะคะ ผู้ใดอยากจะมาเป็นหมู่มาคุยมาเล่นนำข้อยก็เข้ามาได้เด้อจ้ะ บ่ว่าอิหยังกัน แต่ขอให้เบิ่งให้เห็นรูปแหน่ว่าไผเป็นไผนะคะ แต่ว่าคันเป็นผู้ชายฝรั่งผู้ชายไทย อันนี้คันบ่ฮู้จักอีหลีข้อยจะบ่รับนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงไทยโอเค บ่รู้จัก บ่เคยคุยกันก็ ข้อยก็ยินดีต้อนรับ ก็มาเป็นหมู่กันได้ แต่เป็นผู้ชายบ่เอานะคะ ถ้าเป็นคนรู้จักก็โอเค อากาศนี่มันสิแบบว่า มื้อนี้อากาศดีเด้อค่ะ บ่หนาว แดดเดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็หยุด จั่งซี้ล่ะ เมิดมื้อ ยามแดดออกนี่อุ่น อุ่นจนสิฮ้อน บัดยามแดดหายนี่ หนาวขึ้นมาเลย แบบ คือมันปรับแบบเร็วมากอะพี่น้อง สมมุติว่ามีแดดตอนนี้ เอา ฮ้อน อยากถอดเสื้อออกละ จักหน่อยแดดหาย หนาว หนาวเย็นเข้าไปในกระดูกได้บัดนี้ อากาศบ่สมดุลนะคะ จากบ้านข่อยมาบ้านพักตากอากาศนี่ก็ประมาณ 25 โลได้พี่น้อง ย่าไปฮับเอาเมื่อวานนี้ สามีบ่ได้เฮ็ดงานก็เอารถไว้ให้ย่าใช้ น้ำแข็งก็ยังอยู่เป็นหย่อมๆ ตามป่าตามจั่งซี้ คันว่าหน้าเห็ดหน้าหยังนี่ เห็ดขึ้นเต็ม ทั้งเห็ดเบื่อ ทั้งเห็ดกินได้ อันนี้เป็นประเทศฟินแลนด์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ประเทศฟินแลนด์ จังหวัดฟินแลนด์ อำเภอเฮากีบุดัด <laughs> บ้านที่ข้อยอยู่ก็คืออำเภอโอลูนะคะ มันเป็นทางเหนือของฟินแลนด์เด้อจ้ะ ยามหน้าร้อนส่วนมากข้อยสิมาอยู่แต่นี่ล่ะ เพราะว่ามันมีงานให้ข้อยเฮ็ด เก็บหมากไม้ เข้าป่าเก็บเห็ด นู่นนี่นั่น <laughs> ยามหน้าหิมะตก คันบ่มีงานประจำก็ไปโรงเรียนค่ะ บ่ได้ไปโรงเรียนก็คือว่าอยู่บ้านซื่อๆ โรงเรียนส่งใบมาให้ข้อย สิให้ข้อยไปเรียน ไปเรียนเกี่ยวกับร้านอาหาร เกี่ยวกับโฮเทล เพราะว่าข้อยเคยสมัครไว้ ข้อยเคยนั่นไว้ เพิ่นส่งใบมา ข้อยก็เลยว่ายังบ่ทันอยากไป เพราะว่าข้อยสิเมือบ้านก่อน กลับมาจั่งว่ากัน ตู้เย็นแบบสมัยโบราณนะคะ เย็นเย็นพี่น้อง ข้างล่างนี่เย็น เย็นเหมือนตู้เย็นบ้านเฮา ถุงผูกไว้นะ บ่แม่นอิหยังนะ เบียร์ เบียร์เทวดา นี่ดิน เพิ่นซื้อดินมาสิมาปลูกสิมาหยัง เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิมาเฮ็ดความสะอาดหม่องนี้ละ ดึงใบเน่าๆออก บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปกระจอกกระแจกพี่น้องเอ้ย ซ่อมประตู ซ่อมอีหยัง จั่งมื้อวานข้อยถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะ นี่ ฮอยข้อยเฮ็ดถิ่มไว้ ข้อยก็ พู้น ข้อยแล่นย่างขึ้นไปทางพุ้น ที่ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งว่าหั่นน่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิแตก ค่อยๆ ไหลลงมาทางพี้ เนี่ย แถวนี้เดี๋ยวอีกจักหน่อย ปลูกดอกไม้เก่าๆ มันขึ้นมา เอาอันใหม่มาลงนำ อันเก่านำ ผสมกัน งามกว่าเก่าเด้บัดทีนี้ บันไดอันนี้ก็เอาลงไปข้างล่าง นอนละมั้ง เทวดา เมื่อคืนบ่ได้หลับได้นอนเพิ่น กินหลาย ธรรมชาติดีดีพี่น้องเอ้ย งามหลาย พากันลงเล่นน้ำอันนี้เมื่อวานนี่ ม่วนว่าซั่น เบิ่งขี้เมาเฮ็ดนี่ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องซาวน่า อันนี้ห้องเก็บของ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ห้องซาวน่าอีกห้องหนึ่ง ใส่ฟืนนะคะ ข้อยมักซาวน่าใส่ฟืน มันหอม หอมกลิ่นไฟ กลิ่นไม้ กลิ่นไม้ ข้างล่างนั่นก็ซาวน่า เบิ่งบอกว่า อันนี้ก็ห้องแบบว่า เป็นห้องอุ่นเนาะ ยามเฮาอยู่ข้างนอกหนาวๆ เฮาก็เข้าไปนั่งเล่นได้ คุยโทรศัพท์กับผู้ใดบุ สงสัยจะเป็นธุระเขาละมั้ง ข้อยเอา โอเค ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมกันนะคะ ก็รายงานตัวซื่อๆ ดอกเด้อจ้ะ ก็บ่มีอีหยังมากมายเนาะ ก็คิดฮอดอยากคุยอยากเว้านำหมู่เจ้า เคยคุยเคยเว้าเคยถ่ายเคยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ มันก็เลยชิน มันก็เลยติดแหม คันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เว้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันรู้สึกมันอยากถ่ายอยากเฮ็ดให้หมู่เจ้าเห็น อยากเฮ็ดให้หมู่เจ้าได้เบิ่งกันนะ พี่น้องเมืองไทยบ้านเฮาเนาะค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า